สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับมื้อนี้มาพบกับเราสามคนพ่อแม่ลูกนะครับ ไทญ้อแฟมิลี่นะครับนี่หมูน้อยก็มานี่หมูน้อยก็มา มาเฝ้าเบิ่งนะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้เรามีเมนูอย่างทุกคน นี่ที่เรา อ่าดองน้ำซีอิ๊วไว้ตั้งแต่ก่อนไปนะครับ กุ้งสด
กุ้งดองซีอิ๊วจ้ะ
กุ้งดองซีอิ๊วตั้งแต่ก่อนไปเนี่ยเราดองเฮ็ดเองไปเลย ไปกินร้านแล้วอยากกินเองก็เลยไปซื้อวัตถุดิบมา ลงทุนไปประมาณเท่าไหร่วะสามสี่ร้อยไปเลย
เออ
กุ้งโลละสองร้อยห้าสิบครับทุกคนข้าวญี่ปุ่นเก้าสิบบาท
ใช่
สาหร่ายนี่ประมาณห้าสิบบาท อืม
ซื้อเองง่ายกว่า
ก็ เออ ก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่ามันได้กินหลายแล้วมันภูมิใจมันได้ แซ่บทุกคน กินอยู่ร้านมันก็แพงกันแหละ มันร้อยกว่าเนาะจานนึงอ่ะน้อยกว่านี้เนาะ
อุ้ยอุ้ย ลมแรง
นะ ขออนุญาตอาจจะมีเสียงลมนะครับ เพราะว่า มันฮ้อน
ข้าวคำใหญ่ๆเลยจ้ะทุกคนดู
<laughs> อ่า เอาข้าวกันนะข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นนี่นี่
ข้าวญี่ปุ่นเม็ดกลมๆนะครับ ทุกคน
หมูอยากกินด้วยอะหมู
หมูก็อยากกิน อ่าเอาจัดเลย เอากุ้งวางใส่ กระเทียม เอ้า กระเทียมพริก
อืมอืม
อืมเอาเอาแช่ตู้ไว้นะครับ
โอ้โห
ทุกคน ห่อสาหร่ายเรียบร้อยมา อือหือ
อื้อหือ
อื้อหือ
เลอะหมดเลยอยู่ฝั่งแม่นี่
คุณสู้มาก
อยู่ฝั่งแม่เนี่ย อือหือ ทุกคน
ผมยังไม่กินข้าวเช้านะ
อื้อหือ
หรือว่าเป็นข้าวเช้ากับข้าว เที่ยงเลย อ๋อ คือความสุขของเราก็แค่นี้แหละครับทุกคน นะเอากุ้งมาวาง กระเทียมที่ผมซอยเองนะเนี่ย
อืมภูมิใจมาก
แล้วก็พริก อ่า แล้วก็น้ำจิ้มนี่บะมี ซื้อซื้อหอย หอยอย่างก็
หอยนางรม
หอยนางรมเจ๊เมียมื้อน่ะมาแล้วเหลือเรามาใส่นะ มา
เข้ากันเสร็จนะโอ้ย
นี่ แซ่บมาก อืม อือหือ อร่อยมาก
เดี๋ยว แซนดี้โตค่อยกินนะลูก
อร่อยมากเดี๋ยวนี้ โตก่อนหนูค่อยกินนะครับ กุ้งนี่พ่อก็เลือกเอง
อยากถูกตัว เพราะว่าแม่อุ้มลูกอยู่
เลือกทุกตัว
เอาตัวเอาแบบเอาแบบเดเทอร์เผื่อ
เดี๋ยว รอบนี้ถ้าผ่านนะเดี๋ยว เอาสิมาแช่
เอาแบบตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
อืม
ว้าย
แช่ใหม่
อ้า
เมื่อปันญาติญาติกิน
หก
เวลารวมญาติ
อือหือ
เนาะ เวลารวมญาติแล้วกินกุ้ง ดองซีอิ๊ว อือหือ อือหือข้าวหมดเนาะ
หืม
ข้าวหมดนะ
ไม่ร้อน
มื้อนี้มาเปลี่ยนเมนูทุกคน อือหือ สุดยอด แต่ว่า เราขาดอัน
ขาดงา
งาขาวกับงาดำเพราะว่า อยู่บ้านมันบ่มีต้องไปซื้อตลาดแต่ว่าเฮากลับมาล่ะเฮายังบ่ไปใส่เลยนี่นอนเบิดมื้อเบิดเว้นข้าวแลงก็บ่ได้กิน
แม่เมื่อคืนนี้เมื่อยคัก
เมื่อยคักมาจากงานรับปริญญามะนาวก็เลยนอนเลยนอนสลบสลายตื่นมาครับเกือบเที่ยงแล้วทุกคน ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงซ้ำก็เลยถือว่า อันนี้เป็นเป็นข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง
ข้าวเช้าข้าวเช้า
มา อืม
เต็มปากเต็มคำ
ได้ feel เหมือน feel เหมือนไปอยู่ร้านแล้ว รอบหน้าซื้อแซลมอนมาดองแต่ว่า มันบ่ค่อยมีแซลมอนสดเนาะ ในห้างนะ อืม หันหน้ามาก็กลืนน้ำลาย
กินไปกินมากับเพชรไป
หมูน้อยกลืนน้ำลาย
เพชรขนาด
เพชรเพราะเพชรอันนี้
เพชรพอพริก
อืมแล้วก็กินกระเทียมเยอะๆมะนาวไม่ชอบกระเทียมนะแต่ว่าผมมัก อืม ปาดบอกเลยว่ามันแซ่บอันนี้ เปิด pre-order ได้หรอกนะ อืม
อืม อืม
สุดสุดยอดนี่เลย เพราะว่า เราดองไว้สองมื้อเนาะ เราดองแล้วเราก็ไปรับปริญญา สองคืนครับกลับมาก็ไม่ได้กินอะไรได้เหนื่อย นอนรับพักผ่อน น้ำจิ้มเจ๊เมย์นี่ก็พอได้ช่วยกัน
โอ้ย เผ็ด
เดี๋ยวรอบนี้ขอไปใส่ น้ำจิ้มบ้าง อิ่มนำเข้าทุกคน เนาะเดี๋ยวใส่แค่ ซีอิ๊ว มาดูกันครับซอส อืม
ได้ไหม
อืม
ลองใส่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มมันเป็นซอสเนาะ
อืม ใส่แค่ซีอิ๊วกับซอสแซ่บ มันมีน้ำจิ้มกับแซ่บนะ อืม ฟินมากทุกคน วัด เขาเฮ็ดกินเองได้แบบนี้ฮะ แล้วก็ไม่ต้องเข้าร้านแล้ว เนาะ ที่มันเผ็ดเพราะว่าเราตั้งมาเผ็ดนี่ใส่คู่คำ อืม
อ
อื
ม
ม อืม อร่อยมากเลยแม่หมูน้อย ฟินมากทุกคน ฟินครับ
อืมอืม อืม
มาคนละคำสุดท้ายมา
เออคำเนี้ย
โอเคทุกคนมา ว้าว มา
อืม
อืม
อืม มีแต่อืออือบัดกิม แซ่บค่ะ พูดคำอื่นไม่ได้เลย
ทำเองกินเองมันฟินแบบนี้นี่นะครับทุกคน
โอ้โหโคตรเผ็ด
ผู้ใดอยากลองทำกัน ไปซื้อมาเบิร์ดครับทุกคน ลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บไปเลย สำหรับคลิปนี้เราทั้งสามคนพ่อแม่ลูกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปแล้ว หมูน้อยไปแล้วไปแล้วลูกนั่งเหงานอนอยู่สันปัดตื่นนะเพิ่งตื่น <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้าหมูบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า ยิ้มเฉยจังเลย <laughs>